อัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink กันสักหน่อย เสาร์นี้ค่ะ 26 สิงหาคมนะคะ สาวๆ blackpink จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ต Born Pink ในอเมริกาเป็นที่สุดท้ายนะคะที่ลอสแองเจลิสค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่เกาหลีเนาะ ซึ่ง YG ค่ะก็ออกมาประกาศคอนเฟิร์มแล้วว่ารอบ final Born Pink นะคะ ที่จะจัดในวันที่ 16 แล้วก็ 17 กันยายนที่จะถึงนี้ จะไปจัดกันที่gocheok sky dome ค่ะ ซึ่งสามารถจุคนได้ประมาณ 25,000 คน จัด 2 รอบด้วยกันนะคะ แล้วก็จัด 2 วัน แล้วก็วันแรกค่ะจะเป็นแบบออฟไลน์เท่านั้นนะคะ ส่วนวันที่ 2 ค่ะถึงจะมีแบบออนไลน์ ซึ่ง Blink อย่างเราค่ะ ก็จะได้ดูพร้อมกันทั่วโลกเนาะสำหรับคนที่ซื้อบัตรแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็ ถือได้ว่า blackpink ค่ะเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-POP นะคะ วงแรกเลยด้วยเหมือนกันนะคะ ที่จะไปจัดคอนเสิร์ตที่gocheok sky dome แห่งนี้ ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็นการเคลื่อนไหวของตัวแม่ของวงการแฟชั่นอย่างยายเกียวนะคะ คือเธอค่ะจะได้ไปขึ้นปกนิตยสาร Elle France ในเดือนกันยายนด้วย ก็คือมีความพิเศษตรงที่เธอค่ะถือได้ว่าเป็นคนเอเชียคนที่2นะคะ ต่อจากคุณแม็กกี้จางค่ะ ที่เคยขึ้นปก Elle France มาแล้วนะคะ เมื่อปี 2004 คือมันนานมากแล้วเนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเจนนี่ก็คือได้ขึ้นใน ปกสำหรับ September issue ก็คือที่เขาได้ชื่อว่ามันมีความสำคัญค่ะ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีอิทธิพลมากที่สุดนะในรอบปีของวงการแฟชั่นฝรั่งเศสเขากันเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเธอก็เป็นแฟชั่นไอคอนตัวแม่เนาะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีภาพสวยๆ ทยอยปล่อยออกมาแล้วด้วยเหมือนกันแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ ของสาวๆ blackpink ค่ะ มาเล่าสู่กันฟัง แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า